คุณวุฒิชัยถามว่านิมิตกับการตรึกนึกภาพว่าท้องพองยุบ หรือเห็นสายลมหายใจตามจังหวะการหายใจ เป็นตัวเดียวกันหรือไม่ครับ
ตัวนิมิตเนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นภาพให้เราเห็นมันเป็นการปรุงแต่งจิตเป็น สิ่งที่ เกิดขึ้นในห้วงมโนทวาร นะส่วนการตรึกนึกเป็นความตั้งใจเป็นความจงใจ เป็นความหน่วงเอาไว้พยายามหน่วงเอาไว้ นั่นเป็นคนละส่วนกัน นะ คือถ้านิมิตกับการตรึกนึกเป็นอันเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่มีไอ้สิ่งที่ไปพยายามรั้งไว้เหมือนกับ เด็กที่เล่นว่าวอย่างเงี้ยนะ วิ่งไปแล้วก็ทำให้ว่าวลอยลมเนี่ยต้องมีว่าวแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้มันลอยลมขึ้นไป มีความตั้งใจที่จะรั้งไว้ไม่ให้ว่าวมันหลุดลอยลมไปเนี่ยก็เหมือนกันว่าวเปรียบเหมือนนิมิตแล้วก็เด็กที่พยายามยื้อลมไว้เนี่ยพยายามยื้อว่าวไว้เนี่ยนะเปรียบเหมือนกับความตั้งใจที่จะ ตรึกนึกถึงนะ